ลัคนาราศีมังกรเมษายนจะเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวานะครับ และ อี พี นี้นะครับก็จะเป็นคิวของคนที่เกิดในช่วงราศีมังกรนะครับ หรือคนที่เมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดลัคนาสถิตมังกรนะครับ ของเดือนเมษายนนะครับ เป็นเดือนที่ร้อนแรงที่สุดนะครับ ก็เลยมาในธีมพระอาทิตย์เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าก่อนจะไปฟังกันนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ จะบอกข้อดีของการกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งทั้งหมด แบบนี้เลยนะครับ ให้เป็นรูปนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะส่งคำทำนายล่วงหน้าเป็นเสมือน เลขาส่วนตัวของท่านครับ คอยอัปเดตดวงชะตาให้ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับ ฉะนั้นกดติดตามได้เลยนะครับ แล้วคำพยากรณ์นี้นะครับ ให้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าเป็นการทายดาวจร เป็นภาพรวมนะของเดือนเมษายนนะครับ ถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่าน บวกดาวจรแล้วก็ลงมือทำด้วยนะครับ ถึงจะดีนะครับตรงนี้ และถ้าสนใจจองคิวก็แอดไลน์จองกันได้เลยนะครับ และนี่ครับคือดวงดาวนะครับของเดือนเมษายนนะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นนะครับว่ามีดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวอังคารนะครับ และดาวพุธก็ย้ายอีกทีแล้วปลายเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นจะเกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ มาเริ่มที่การเงินก่อนเลยนะครับ เพราะดาวพฤหัสนั้นได้ย้ายมาสู่ในเรือนการเงินแล้วนะครับ และดาวพฤหัสเป็นดาวที่ ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าการเงินจะดีมากหาเงินได้เยอะครับ โอ้โหชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า จุดสว่างทางแห่งความร่ำรวยมาแล้วนะครับ ตรงนี้จะได้มาจากอะไรครับ ได้มาจากการเดินทางออนไลน์อ่าหรือครอบครัวก็ได้นะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสมาจากเรือนสหัชชะและเรือนวินาศเห็นไหมครับ เรียกว่ามาจากการเดินทางติดต่อ connection อะไรต่างๆนะครับ หรือบางคนก็ทำธุรกิจออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ โซเชียล ยิ่งดีเลยครับ เพราะถึงเวลาแล้วนะ เพราะดาวพฤหัสไปอยู่ในบ้านพระราหูก็บอกไปแล้วนะครับว่า คู่ค้าขายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ฟังติดตามมาเรื่อยจะทราบทันทีเลยนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วดาวการเงินก็ไปอยู่ในเรือน ปุตตะถูกไหมครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะก็ย้ายมาอยู่ ในเรือนพันธุครับ พันธุแปลว่าครอบครัวเห็นไหมครับ มีมุมจะเสริมจะได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายมาในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ เพราะฉะนั้นกลางเดือนไปแล้ว ก็ยังได้ตังค์อยู่นะครับ ตรงนี้ และดูดีๆนะครับ ดาวศุกร์ไปร่วมกับดาวพุธ ดาวพุธมาวันที่ สิบเอ็ด เห็นไหมครับ โอ้โห เรียกว่า และมีดาวอาทิตย์มาเสริมอีกนะครับวันที่สิบสี่เห็นไหมครับโอ้โหนี่เรียงกันเลยนะช่วงกลางเดือนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่เนี่ยบอกได้เลยว่าจะเป็นจุดจังหวะที่เรียกว่ามีลู่ทางการเงินมาอย่าง มากมายหลายทางมากขึ้นได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับดาวพฤหัสก็มาจากความรู้สติปัญญาร่วมด้วยนะครับตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ครับ นะเพราะนั้นการเงินเนี่ยเป็นจังหวะที่เปิดแล้วนะครับ ถ้าลงมือทำได้ ถ้าทำเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ต้องดู ดาวพื้นเดิมมาด้วยดาวพฤหัสเดิมดาวราหูดาวอื่นๆด้วยนะครับว่าจะมีมุมที่จะเอื้อต่อการได้มากได้น้อยเพียงไรนะครับตรงนี้ นะอันนี้ก็ต้องบอกให้เห็นภาพนะครับ ว่าการเงินเนี่ย ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นให้ลุยให้เร่งทำงาน นะครับขยับขยายกิจการเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีดาวพฤหัสบดียังเดินหน้าเต็มกำลังให้คุณได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเขาเรียกมาใหม่มาแรงเนี่ยโอ้โห เพราะฉะนั้นจะเงินทองนี่มาอีกเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าเมื่อเงินมันหล่นลงมาแล้วเนี่ยต้องหาภาชนะมารับที่ใหญ่นะครับบางคนเป็นเขื่อนอ่าอย่างนี้ดีนะแต่บางคนเอาขันมารับเนี่ยก็บอกเลยว่าจะได้นิดเดียวนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนก็คือจังหวะมาแล้วครับต้องฉวยโอกาสนี้ให้ดีที่สุดนะครับ เสร็จแล้วดาวการงานครับก็คือดาวศุกร์ครับ แน่นอนครับตอนต้นเดือนนี้ศุกร์สามเลยนะปทุมเกนะจะเจริญยิ่งยศนาอ่าแต่พอต่อมาสิบสอง เมษายนอ่าดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนพันธุเห็นไหมก็ทำที่บ้านก็ได้มีมุมที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือคิดงานออกอะไรแบบนี้นะก็จะยิ่งยิ่งดีมากนะครับ เกี่ยวกับอสังหาอะไรพวกนี้ก็จะรุ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกงานเป็นประนะครับก็ต้องบอกว่ามีมุมที่อาจจะไม่ใช่งานของตัวเองโดยตรงก็ได้แล้วต้องไปทำนะก็ทำได้หรืองานต้องมีมุมที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาก็ทำได้นะเพราะอย่าลืมว่าไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะครับมีความพลิกผันอยู่ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ แล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เห็นไหมครับเจ้าเรือน มรณะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การงานร่วมมรณะก็แปลว่างานซิกแซกงานแก้ปัญหาก็ต้องมีมานะครับหรืองานจะต้องไปคุยกับคนใหญ่คนโต อันนี้ทำได้หมดเลยนะครับตรงนี้และดาวพุธไปร่วมดาวศุกร์ก็ต้องเจรจาอีกนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นการงานนี่ เจอดาวเขาเรียกดาวคู่มิตรครับมาเสริมเพราะนั้นก็ทำไปเลยดีครับต่อเนื่องไปคุยไปเจรจาไปพบปะไปทำให้เต็มที่ครับมันจะมี จังหวะครับที่จะได้อะไรดีๆตามมานะครับได้งานแล้วก็ได้เงินนั่นเองนะครับตรงนี้ถือว่า จังหวะนี้ดีมากเลยนะครับลุยได้เลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมเสร็จแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่มาช่วยดันอีกเห็นไหมครับโอ้โหบอกได้เลยว่า ไม่ได้จะเสียหายเลยนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะโอ้โหดาว นำหน้าดวงชะตาดาวเดินหน้าดีลุยครับนะแล้วจะรวย นะชัดเจนนะครับตรงนี้ ต่อมาเรื่องความรักกันบ้างครับ ความรักนะครับก็ ไม่มีดาวอะไรมาทำมุมร้ายๆเพราะฉะนั้นความรักคนมีคู่ก็มีสุขสันต์ครับทำกิจกรรมที่บ้านดีๆได้เลยเพราะอะไรพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมซานเห็นไหมครับ พอมีดาวอะไรดีๆไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยแปลว่าเราก็ต้องหากิจกรรมดูหนังฟังเพลงทำกับข้าวร่วมกันอะไรแบบนี้นะครับ entertain ภายในบ้านก็มีความสุขแล้วนะครับได้เหมือนกันยินดีด้วยหรือก็ช่วยกันทำมาหากินเห็นไหมเหมือนที่บอกว่า ช่วยกันทำเพราะว่าดวงกำลังจะรุ่งอ่ะถ้าช่วยกันมันก็ยิ่งร่ำรวยเกิดขึ้นถูกไหมครับตรงนี้ก็ยิ่งดีนะครับ ส่วนคนโสดก็อยู่ในช่วงจังหวะที่ยังเนื้อหอมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็จะมีคนใหม่ๆนะมีคนมาจีบเปิดใจศึกษาดูได้เลยจังหวะนี้ดวงขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ ก็จะได้คนที่ดีนะครับตามพื้นดวงเลยบางคนก็ได้คนโสดบางคนก็ได้คนมีตำหนิอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีเข้ามาได้เพราะฉะนั้นก็ให้ศึกษาเรียนรู้เปิดใจได้เลยนะครับตรงนี้เพราะอะไรเพราะคน มังกรเนี่ยเป็นพวก ดาวเสาร์ครับดาวเสาร์เป็นพวก conservative เห็นไหมหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่า อนุรักษ์นิยมนะบางทีก็ไม่ค่อยเปิดใจอะไรง่ายๆไงเพราะนั้นแต่ผมบอกเลยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่โอเคแล้วนะครับถ้าในพื้นดวงไม่มีดาวอะไรร้ายๆเปิดใจได้เลยนะจะดีมากๆนะครับตรงนี้จะได้ไม่เหงานะครับอันนี้บอกไว้เลยนะ สุขภาพแน่นอนครับ โดยรวมถือว่าดีนะครับแต่ว่ามีดาวอังคารนะครับไปลอยอยู่ในเรือนอริครับ วันที่สิบสี่เมษายนนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอังคารก็หมายถึงอะไรอะไมเกรนก็ได้ครับมดลูกฮอร์โมนรังไข่เต้านมอะไรต่างๆเนี่ยนะโดยเฉพาะของผู้หญิงนะก็ต้องดูแลถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นต่อมลูกหมากอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับตรงนี้ หรือบางครั้งไปไหนมาไหนก็ขับรถดีๆหน่อยนะครับระมัดระวังก็จะผ่านได้นะครับ โชคลาภครับ จะดีตอนต้นเดือนนะครับตรงนี้เพราะว่า ดาวอังคารและเจ้าเรือนลาภะนี่แหละนะเห็นไหมครับยังอยู่ในเรือนปุตตะร่วมกับดาวการเงินนะแต่พอเข้าสิบสี่ไปแล้วเห็นไหมครับสิบสี่เมษายนหลังสงกรานต์ครับเบาได้เบาเลยนะครับเพราะว่าไปอยู่ในเรือนอริครับ มันก็จะถูกน้อยลงนั่นเองนะครับถ้าคนมีดวงถ้าคนไม่มีดวงก็อย่าเล่นเลยครับเพราะมันจะไม่ถูกเลยนะครับ หรือจะเล่นก็ต้องซิกแซกถึงจะถูกหรือต่างประเทศหรือใต้ดินอะไรแบบนี้ underground อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง นั่นแหละตามดวงเลยครับ ถูกได้ครับถ้าคนมีนะอาจจะต้องถูกน้อยลงอะไรอย่างนี้นะครับ งั้นก็ฝากไว้หลังกลางเดือนนะครับเบาได้เบา ครอบครัวครับเหมือนกันเลยครับก็ดาวอังคารครับภพพันธุเห็นไหมครับ ก็หลังสิบสี่ เมษาครับ ก็ระวังหน่อยนะเพราะว่าพันธุไปเป็นอริครับเพราะฉะนั้นข้าวของคนในบ้านรถลาชำรุดเสียหาย น้ำไฟรั่วเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอย่างนี้นะหรือบางทีก็ไป ประมาทเลินเล่อเองอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราฟกช้ำดำเขียวเลือดเลือดออกอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าต้อง ระวังหน่อยนะครับในช่วงหลังกลางเดือนไปแล้วนะครับตรงนี้นะ แต่โดยรวมครับสรุปดีมากนะให้ลงมือทำให้ขยับขยายบุตรบริวารเนี่ยมาพบปุตตะดาวศุกร์ก็ไปอยู่ในเรือน พันธุนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นนี่บอกได้เลยว่าเป็นเรือนที่ดีนะเป็นเรือนคู่มิตรนะครับเจอดาวพุธดาวศุกร์ดาวที่มาเสริมกันหมดบริวารลูกน้องอะไรก็อยู่ในมุมที่โอเคนะครับแต่ที่จะเสริมก็คืออะไรดาวเกตเนี่ยนะครับยังอยู่ในเรือนการงานเพราะนั้นไหว้เทพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เจ้าที่ที่ทำงานบ่อยๆนะครับจะช่วยให้เจริญรุ่งเรืองนะครับอ่าอันนี้ก็มีผลนะครับทำให้งานเราประสบความสำเร็จได้มากขึ้นได้รวยขึ้นอย่างแน่นอนนะครับใครทำงานการขายการตลาดนะครับเป็นเจ้าของเป็น ซี อี โอ จังหวะนี้ฟังแล้วอย่าช้านะครับให้ลุยเต็มที่เลยนะครับเต็ม steam นะครับบอกได้เลยครับไม่ต้องยั้ง คุณจะสำเร็จรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเลขนำโชคนะครับก็ฝากไว้นะครับมีเลขห้าเลขสามเลขสี่เลขหกนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับเพราะบอกตรงๆมาหลายงวดแล้วนะครับมาลองดูกันว่างวดนี้จะโดนหรือไม่นะครับตรงนี้ ก็ฝากไว้นะครับตรงนี้ และท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวยินดีเลยนะครับก็เจาะลึกไปเลยว่าเดือนนี้เราจะเป็นอย่างไรนะครับหรือดวงเราจะเป็นอย่างไร ทุกเรื่องเลยครับที่ขึ้นตามนี้นะครับด้วยค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับก็เรียกว่าทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้อย่างแน่นอนครับตรงนี้จะหาทางให้แล้วดีที่สุดนะครับพยายามดูตอนที่ไม่มีปัญหานะครับเพราะถ้ามีปัญหาก็เหมือนคนป่วยระยะสามระยะสี่ครับมันก็แก้ยากครับตรงนี้หรือรักษาให้หายยากแต่ถ้ามาดูตอนยังไม่เป็นหรือเป็นแค่ระยะหนึ่งเนี่ยยังแก้ได้นะครับยังดูดวงหาทางออกได้ง่ายนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะนั้นก็ นี่แหละครับถ้าใครยังไม่เป็นอะไรมาดูแล้ววางแผนไปสู่ความร่ำรวยครับอาจจะหาเงินได้อีกเป็นแสนเป็นล้านครับกับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมถือว่าคุ้มมากครับตรงนี้ถ้าสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือ แอดไลน์ แอทไซน์เกรทเทวาหกห้านะครับตรงนี้ แตะเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็จะขึ้นข้อความต่างๆอ่านวิธีการดูดวงก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเข้าใจตรงกันก็ พิมพ์คำว่าจองคิวครับแล้วก็บอกเวลาคร่าวๆมาก่อนก็ได้ถ้าว่างก็จะจัดให้แต่ถ้าไม่ว่างแอดมินก็จะบอกเวลาที่สะดวกนะครับแล้วก็นัดเวลากันนะครับ อ่าและอันนี้สำหรับผู้ประกอบการนะครับท่านใดอยากมีรายได้ร่ำรวยเพิ่มขึ้นอาจารย์เคสยินดีเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับก็คือด้วยการออกบูธนะครับพูดบนเวทีเรียกลูกค้าเรียกแขกให้ท่านได้นะครับเพราะในงานนี้ก็ขายรถได้อีกประมาณหลายสิบคันเลยนะครับได้อีกหลายล้านบาทนะครับตรงนี้เพราะนั้นยินดีนะครับสนใจก็แอดไลน์ได้เลยเหมือนกันนะครับ ก่อนจากกันไปครับก็ อย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและถ้าอยากรู้ลัคนานะครับก็ฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆและจังหวัดเกิดนะครับผูกดวงให้อย่างแน่นอนครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับแล้วพบกันนะครับอาจารย์เกรทเทวา